สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมาชมระบบ น้ำใต้ดินนะครับจะวางระบบน้ำปลาบักม่วงจะปลูกบักม่วงไหมครับ นี่ก็เบ้ายุ่ยครับ แผนกวางระบบบน้ำนะครับเบ้ายุ่ย ยุ่ยบรรหลวงครับ
แผนงน้ำครับ
แผนกน้ำครับ วิธีการต่อนะครับ บ้านนี้บ่ได้ใส่กาวนะครับบ้านนี้ นะครับ ต่อแบบง่ายๆนะครับต่อน้ำ ครับมารับชมน้ำกันเลยครับ บ่มีหลุดเนาะเบาอยู่เนาะ
บรุษครับ อันนี้เป็นท่อโหลด
บ่หลุดแล้วก็บ่มีหัวพร้อมอันนี้เป็นท่อโหลด
ลูกยางต่อโหลดท่อ 63ให้เป็น
ก็คือว่าช่ว งนี้คือว่า10ร่องแม่นบ่10ร่องเป็นปลายสายเนาะ
แม่นครับ
จะโหลดลงไปจะเฮ็ดท่อน้อยต่อน้อยลงมานะครับ
เฮ็ดท่อน้อยท่อ 50
ตัวนั้นเบอร์ได้เบาอยู่ตอนมาที่แรก
63
อ๋อ63ตัว
มันโหลดเป็น50
โอ้ลดเป็น50ลดลงให้น้อยลงคือว่าน้ำก็จะแห้งขึ้นนะครับ แรงดันก็จะไหลขึ้น นะครับวิธีการตองเพิ่น ได้อยู่เนาะเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ได้ดอกเบาอยู่เราเมื่ออาชีพอยู่แผนกต่อน้ำ
แล้วเบิ่งก่อนบ่มั่นใจมันเข้าวะโอ้เข้าอยู่
เขาอยู่ครับ
จำละ
ง่ายๆครับเสียบเข้าไปเลยบ่ต้องใส่กาวนะครับจะเป็นลูกยางเป็นหยังนะครับ แล้วก็จะเช็คว่าน้ำหัวบ่หัวเรียบร้อยก็ถมบ่เบาอยู่บัด
แม่น
นี่ครับของเพิ่นก็มีส่ำนี้ครับ ตัวที่เพิ่นจะล็อก เดี๋ยวก็รับชมนำกันไป หลายๆขั้นตอนเลยนะครับ ผมก็บ่มีเวลามาเฮ็ดงานนำเพิ่นก็จะขอถ่ายเพิ่นส่ำนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์เพิ่น ถ่ายแล้วผมก็จะไปต่อไอ้สไปเดอร์นะครับ ต่อสไปเดอร์ไว้นะครับหมุนเข้าไปเลยครับ บ่ได้ใส่กาวคือบ้านเฮานะวิธีการต่อน้ำเพิ่น แยกสามทางมา ตัวมาทางนั้นมาทางใดบ่อยู่น้ำอีหยังนะ
พอเม่นรัก
โอ้ตัวนี้เป็นเม้นหลักมาบ่
มาจากเบเลต
อ๋อครับครับนี่มัน เป็นเม้นใหญ่นะครับมาจากเบลเลตใหญ่เพิ่นว่า อ๋อมาแยกสามทางคือว่าทางนี้ก็โหลดลงไปพุ่นทางพุ่นก็โหลดลงไปทางพุ่นเนาะ
แม่นส่วนสวนมันบ่ส่วนสวนบ่ตรง ส่วนสวนเอียง
สนเอียง อาจจะยาวจังหน่อยนะครับคลิปนี้ก็จะพารับชมหลายๆขั้นตอนเลยนะครับ ที่ว่าสามารถไปปรับใส่อยู่บ้านเฮาได้เลยนะครับวิธีการต่อน้ำ นี่ครับก็เป็นสามทางก็บ่ได้ใส่กาวครับ ของเพิ่น
ลื้อได้เฮ็ดบนดินก็ได้ครับบ่ต้องฝังดินก็ได้บ้านเฮาเฮ็ดแบบลื้อได้
ครับ เฮ็ ดแบบลื้อได้ร้อยไว้เลยเนาะ
บัดยามมัน ลื้อสวนก็ถอดออกก็ถอดไปเลยครับ ดีกว่าท่อ PVC อีกซื้อเทื่อเดียวกุ้มโดนครับ
ครับ รถเหยียบก็บ่แตก
รถเหยียบกะคันโดนๆก็สิแตกอยู่ ถ้าเหยียบโดนๆอีหลีก็สิแปร มันก็สิแตกอยู่ครับ แต่ว่ามันดีกว่าท่อ PVC หลายครับ
ครับ แต่ว่าฝังดินนี่ดีอย่างหนึ่ง
ฝังดินดี
มันอยู่ได้หลายปีเนาะ
อยู่ได้หลายปี แม่นอยู่บนดินก็ได้หลายปีครับ เป็น 10 กว่าปีขึ้นพุ้นละ
เขาเอิ้นท่อหยังบ่าวยุ้ย
ท่อนี้ ตัวนี้มันน่าจะเป็น PE ครับ
ท่อ PE เนาะ
ท่อ PE ท่อดำบ้าน
เฮา ท่อบ้านเฮาเอิ้นนี่ครับ แล้วล่ะครับ เพิ่นก็จะไปเจาะนะครับบัดนี้ ครับ สำหรับที่ว่า ที่บ่าวยุ้ยเพิ่นต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังทันได้ถมนะครับ ต่อแล้วก็จะเช็คน้ำซะก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับที่ว่าเพิ่นต่อแล้วเพิ่นก็จะมาเจาะรูตรงนี้นะครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้รับชม ผมบ่มีเวลาต้องเฮ็ดงานซอยเพิ่น นี่ครับ บ่ได้ใส่กาวใส่หยังติดเลยนะครับนี่ ก็จะเจาะแบบนี้เลยครับ เป็นตัวเจาะ เป็นลูกยางอย่างเดียวนะครับ ใส่สว่านเจาะใส่ลูกยาง เดี๋ยวก็จะเปิดเช็คน้ำกันนะครับ ว่าจะฮั่วบ่ฮั่วนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่ฮั่วก็คือว่าถมดินนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่ว่าส่งไปให้ตอนปลูกมะม่วงนะครับ นี่ครับ สายยางก็จะส่งขึ้นมาตรงนี้ครับ มะม่วงก็จะปลูกตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นข้าวบาเล่ครับ นี่ครับ ในร่องมะม่วง คือว่าบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็จะปลูกเป็นข้าวบาเล่ไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเกี่ยวไปให้งัวนะครับ ข้าวบาเล่นี่ บ่ได้เอาเม็ดครับ เอาเป็นปลูกคล้ายๆเป็นหญ้านะครับ นี่ครับ โอ้ อยากมืดจักหน่อยแล้วครับ ย้อนแสงนะครับ ซะสิแล้วนะครับนี่ เพิ่นบ่าวเล่นั่งถ่า ก็ต้องล้างสายยางนะครับนี่ สายที่ส่งมานี่ ที่ว่าเฮาเจาะมันก็จะมีเศษมีหยังแหน่ มีดินมีหยังแหน่จั่งซี้นะครับ ก็จะเปิดน้ำล้างก่อนนะครับ ก็จะปิดนี่ครับ ก็จะถมไว้เป็นช่วงๆนะครับ บ่ให้สายยางเพิ่นยืด เดี๋ยวค่อยจะเอารถแมคโครมาถมอีกเทื่อนึงนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสุดท้ายนี่จะเฮ็ดหม่องล้างไว้นะครับ หม่องสุดท้ายนี่ นี่ครับ ก็จะโผล่ขึ้นนะครับ ตอนถม ตัวนี้เป็นล้างนะ บ่าวเล่ก็สินั่งถ่า ถ้าเปิดล้างครับ ล้างแล้วก็จะปิดไว้ แล้วก็จะเช็คน้ำนะครับ ว่าฮั่วบ่ฮั่วนะครับ มืดจักหน่อยเนาะบ่าวเล่
เอาขึ้นมาให้วะ
4 โมงกว่าแล้ว น้ำยังทันได้มา เพิ่นยังทันได้เปิดเบเล็ดเด้ รอเพิ่นเปิดเบเล็ดนะ ครับ บรรยากาศ หน้าฝนก็จะแบบนี้แหละครับ จะเขียวแน่ หญ้าแน่นะครับ หลาย นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับ อาจจะสั่นจักหน่อย ลมพร้อมครับ ลมพร้อมนี่ ครับ นี่ครับมาแล้วบ่เลว่าน้ำมาแล้วนะครับนี่ น้ำจะมาตามนี้นะครับ กะขุดลงประมาณ80 ถึง50เซนนะครับนี่มาแล้วครับ เอาบ่เล นี่ครับน้ำเปิดออกมาเพิ่นก็จะล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดสายยางก่อนนะครับเพื่อจะเช็ค โอ้ลมจังหน่อยครับลมแห้งมื้อนี้ลมแห้ง แห้งนะครับน้ำนี่ ขาวแล้วบ่บ่เลพอแล้วบ่
ว่านี่
ลูกยางยังได้บ่เป็นหยังครับบ่เลว่าหัว
เหลือ
ก็ซึมหน่อยนึงครับ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ นิดนึงบ่เป็นหยังบ่เลย ไปเช็คโอ้ทางนี้อยากมืดย้อนแสง นี่ครับ อยากมืดจังหน่อยไปย่างไปนำกัน นี่ครับก็จะเช็คตรงนี้แหละครับว่าหัวบ่หัวนะครับ กับตัวที่ว่าเป็นข้อต่อนะครับก็จะเช็คทุกตัวนะครับก่อนจะถมดิน นี่ครับ เช็คเบิ่งว่าหัวบ่หัวนะครับ ย่างเช็คเบิดเลย เดี๋ยวจะเอารถไปลัดพุ่นเด้อบ่าวเลเด้อ
จัดไป
เอาโอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเอารถไปลัดบ่าวเลพุ่นก่อนจะย่างลัดกันคนละทางนะครับไกลนะครับนี่ ประมาณ500เมตรได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม นี่ครับสำหรับหัวน้ำที่ว่า เพิ่นเปิดนะครับเป็นเวเลสนะครับเปิด ทีนี้ก็ทำกันล้างเรียบร้อยแล้วครับนี่บ่หัวครับเดี๋ยวผมก็จะเช็คไปเรื่อยๆนะครับเช็คไปนำกันครับ อาจจะสั่นจักหน่อยครับลมพร้อมมือนี่ ครับ มาตรฐานครับบ่มีหัวครับบ้านนี้ นี่ครับบ่มีหัวครับ เพิ่นก็จะวางไว้ใต้ดินเลยนะครับสำหรับท่อน้ำนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้วก็จะถมเลยโอ้จากมืดจักหน่อยครับย้อนแสงช่วงนี้ก็ ค่ำแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ก็บ่หัวครับ บ่าวเล็กก็สิเช็คอยู่ทางนั้นนะผมก็สิเช็คทางนี้ลัดกันไปครับซอยกัน นี่ครับเช็คไปเรื่อยๆครับ คุณขับบ่าวเล็ สั่นจักหน่อยครับอยากสั่นจักหน่อยกล้อง นี่ครับบ่หัวครับบ่มีหัวเลยครับ มาตรฐานครับ
ผ่าน ผ่าน
ผ่านครับ ผ่าน บ่าวเลว่าผ่านบ่ฮั่วหั่น นี่ครับ โอ้ ย้อนแสงมาทางนี้บ่าวเล แสงเบิดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตาน้ำนะครับ บ่เป็นหยังครับ ตัวนี้บ่ได้ฮั่วนะครับ ที่เอามาปิดไว้นะครับ เอามาปิดไว้เพิ่นจะเป็นตาน้ำนะครับ น้ำจะไหลออก พอเช็คได้แล้วก็จะวางสายยางครับ ก็จะตัดออกแล้วครับตัวนี้ โอเค มาอุดน้ำไว้ซื่อนะครับ นี่ครับ ก็จะวางสายยางไปตามร่องนี่นะครับ ครับ บาลาใบ บาลาใบเปิดน้ำแล้วครับ งามบ่ซั่นครับ เพิ่นว่า ตัวนี้จะเป็นระบบน้ำใหญ่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ ฟ้าวเฮ็ดครับ ใกล้แล้วแล้วนี่ ตัวนี้คือหัวน้ำใหญ่ איפה אתה טלפון?
יפה, הכל חדש.
מתי אתה טלפון מה פתוח?
יודע, יודע, זה לא.
אני לא יודע. מתי אתה טלפון פתוח מים?
מתי עכשיו יש מים, אני טלפון פתוח.
<laughs>
לא בעיה.
מתי אתה טלפון מים עבודה? איפה?
מתי אתה חבר צינור.
อ๋อ צינור. עכשיו לא טלפון.
צריך שם משהו, נכון?
อ๋อ לא שם מישהו.
לא שם.
อ๋อ שם סם לבן.
כן, חבר.
อ๋อ חבר שם, שם סם לבן. ครับ ระบบน้ำนะครับ บาลาใบเพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นยังได้ใช้ระบบโทรศัพท์นะครับ ก็จะใช้มือเปิดก่อนครับตอนนี้นะครับ ยังได้ใช้สายยางนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่นก็จะเอาระบบที่ว่าเป็นตัวเปิดน้ำทางโทรศัพท์เพิ่นยังได้มาติดตั้งนะครับ
מסנן חדש.
מה חדש?
מתי פתוח ככה, מים בחוץ.
อ๋อ מים בחוץ.
נקי, נקי.
נקי.
מתי סגור?
מתי סגור?
הוא נקי, אחר כך פתוח פה יש משהו.
อ๋อ
פתוח זה, נקי קצת בחוץ, זהו.
ครับ อ๋อ חדש, חדש. לא שם ישן.
לא, זה משהו חדש.
อ๋อ משהו חדש. ครับ บาลาใบเพิ่นว่าตัวนี้จะเป็นตัวล้างทำความสะอาดน้ำนะครับ เพิ่นว่าแค่ว่ามาเปิดบ่ต้องถอดคือเก่านะครับนี่ เปิดหมุนซ้ายหมุนขวาเพิ่นก็จะ น้ำก็จะล้างทำความสะอาดเองเลยนะครับนี่ เป็นตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ระบบน้ำเพิ่น เดี๋ยวจะพาชมทางนี้ก่อนนะครับ ฝนก็ตกครับ มื้อนี้ก็ฟ้าวนะครับ มาเฮ็ดซอยกันหลายคน ฝนตกก็จะให้แล้วก่อนครับ นี่ครับ น้ำเดี๋ยวเพิ่นฝังมาจากใต้ดิน כמה?
אולי
אולי อ๋อ
מתי לחץ גבוה? מתי הרבה לחץ?
อ๋อ הרבה לחץ.
אם לא בום פה, מים בחוץ.
อ๋อ מים בחוץ.
לא בעיה,
อ๋อ
אולי בום משהו.
อ๋อ לא בעיה בפנים.
מתי הרבה לחץ?
כן. อ๋อ
פתוח ברז, מים הולך ככה, לא בעיה, בום אולי.
שם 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 רוח בפנים. בפנים רוח.
בפנים רוח ככה, זה.
อ๋อ בפנים רוח ככה.
רוח.
อ๋อ
זה מתי, לפעמים אולי בא, פתאום בא, מתי ברז הוא פתאום סגור,
อ๋อ
אולי פתאום הרבה לחץ, ככה.
อ๋อ
זה פתוח, מים בחוץ, לא בעיה.
อ๋อ בסדר, בסדר.
นี่ครับ เพิ่นว่าถ้าเกิดว่ายามเพิ่นจะปิดเบเรตใหญ่นะครับ น้ำมันจะออกนี่ครับนี่ นี่ครับ ออกตรงนี้นะครับ มันจะบ่ได้มีปัญหาข้างในนะครับ คือว่าแรงดันน้ำสิบ่ไปกระแทกข้างในนะครับ ก็จะปล่อยน้ำออก ตัวนี้ถ้ามีลมจะออกนี่ครับนี่ อ้วก מתי רוח.
מתי רוח?
מתי רוח.
בחוץ.
อ๋อ בחוץ อ๋อ ครับ ถ้าคือว่าน้ำมีอากาศ มีลมอากาศในน้ำ มันก็จะปล่อยออกตัวนี้ครับ เป็นตัวระบายนะครับ นี่ครับ ตัวแดงๆ นี่ครับ
מתי מים?
เป็นวาล์ว
מתי לחץ, הרבה לחץ, אולי מים.
כמה. โอ้
אתה לא פה אולי מים.
อ๋อ מתי אני פה בום אני. เดี๋ยวๆ นี่ครับ น้ำเพิ่นจะใส่อยู่ 7 บาร์นะครับ สำหรับน้ำใหญ่ เช็ด עכשיו เช็ด
עכשיו 7.
โอ้ שבע שבע อ๋อ שבע อ๋อ שבע שבע
אולי בא אולי מתי 8.
อ๋อ מתי 8 ครับ เพิ่นว่าถ้าฮอด 8 นี่น้ำจะออกนะครับ จะปล่อยออก คือว่าน้ำแฮงนะครับ เพิ่นจะดันออกนะครับ เพิ่นจะใช้แรงดันอยู่แค่ 7 นะครับ ตอนนี้ 7 บาร์นะครับ นี่ครับ 7 บาร์ครับ น้ำแฮงครับบ้านนี่ นี่ครับ ท่อเพิ่น ระบบเพิ่น แต่ว่าบาลาใบเพิ่นว่ายังทันได้ติดระบบที่ว่าเปิดทางโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ เพิ่นก็รอที่ว่าเปิดน้ำปิดน้ำให้เช็คน้ำอยู่นะครับ เช็คน้ำแล้วก็จะเลิกงานนะครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ ฝนมาแล้วครับมื้อนี้ ที่น้ำมาออกตรงนี้นะครับ จากเพิ่นส่งมา 7 นะครับ มาเข้านี่ก็สิอยู่ประมาณ 3 บาร์ครึ่งนะครับ นี่ครับ ส่งเข้าไปในสวนนะครับ แค่ 3 บาร์ครึ่งครับ เห็นบ่เนาะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ส่งเข้าสวน 3 บาร์ครึ่งครับ แต่ว่าน้ำส่งเข้ามานี่ 7 บาร์นะครับ ถ้าฮอด 8 บาร์เพิ่นจะปล่อยออกเองนะครับ แรงดัน เพิ่นจะตั้งไว้นะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะแยกเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับ สำหรับที่ว่าหัวน้ำที่จะปล่อยไปในสวนบักม่วงนะครับ ม่วงใหม่นะครับ หนึ่ง สองนะครับ สองหัวนะครับ สามหัว อันนี้สามหัว สี่หัว ห้าหัว หก เจ็ด แปดหัวนะครับ ที่เพิ่นจะปล่อยน้ำไปเฮ็ดแปดหัวนะครับ ในไร่ม่วงนะครับ เบิ่งชมบรรยากาศนะครับ ก็จะวางลงใต้ดินหมดแล้วนะครับนี่ นี่ครับ สำหรับแปดหัวนี่ก็วางลงใต้ดินนะครับ เบิ่งบาลาใบเพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ครับ เพิ่นจะปล่อยน้ำออกเบิ่งนะครับ ให้เบิ่งครับ บาลาใบใจดีครับ บาลาใบใจดี ตัวปรับครับผม อ๋อ מתי
יודע לחץ 7.5.
อ๋อ רגע רגע อันนี้เช็คค่ะ อ๋อ
עכשיו רואה 7.
อ๋อ שבע וחצי.
ככה, עכשיו מים סגור, נכון?
อ๋อ מים סגור.
מתי לחץ 8 הוא
อ๋อ בסדר. อ๋อ מתי אתה עושה כמה אתה רק ככה?
אולי אם אני רוצה מתי פתוח 7, אני פתוח.
שבע, เช็ค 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 שבע. อ๋อ אתה פתוח. โอ้ แฮงครับ แฮง นี่ครับ เพิ่นก็จะเปิดนะครับ ต้องการ 7 เพิ่นว่า อ๋อ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้ง ตัวปรับของเพิ่นนะครับ ปรับแรงดันนะครับ นี่ครับ ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตก ตกรินๆ ครับ จักหน่อยสิตกแฮง เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอาฟ้าวเฮ็ดให้แล้ว พินิจ อ๋อ אתה עושה 7.
עכשיו סגור, מתי בא 8?
מתי 8. ครับ เพิ่นว่านี่ครับ เพิ่นจะตั้งไว้ส่ำนี้นะครับ 7.1 7.2 เนี่ยครับ ถ้าฮอดเลข 8 นี่น้ำมันจะเปิดออกเองนะครับ คือว่าแรงดันหลายมันจะเปิดออกนะครับ เปิดออกแล้วมันก็จะปิดนะครับ เปิดให้แรงดันลดลงนะครับ ระบบน้ำของเพิ่นนะครับ จะเป็นท่อใหญ่แล้วครับ ฝังมาจากใต้ดินประมาณ 8 ผมว่าน่าจะประมาณ 8 นิ้วหรือถึง 10 นิ้วบ้านเฮานะครับนี่ ส่งมานะครับ แฮงครับ แฮง นี่ครับ เพิ่นจะปรับ จะเป็นแรงดันน้ำของเพิ่นนะครับ อยู่นี่ ตัวปรับ ตัวตั้งนะครับ บาลาใบเพิ่นตั้ง อันนี้เป็นบาลาใบน้ำครับ เพิ่นจะดูแลเบิดแล้วครับ ระบบน้ำแถวๆ นี้นะครับ แถวคิบบุตซ์ผมนี่นะครับ ก็ประมาณ ที่เพิ่นดูแลอยู่นี่ก็เป็นหมื่นๆ ไร่นะครับ ระบบน้ำสำหรับที่ว่าเพิ่นจะต้องไปวางนะครับ ผู้ใดจะปลูกอิหยังอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะมาจ้างเพิ่นนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำของเพิ่นนะครับ ลงใต้ดินครับ อ๋อ אתה עושה סגור ครับ อ๋อ ระบบมาชู ตัวนี้เพิ่นจะถอดออกครับ ย้านคนมานี่นะครับ เพิ่นจะใส่กุญแจนะครับ ปิดไว้เอา เพิ่นว่า บาลาใบนะครับ พอแล้วครับ เช็คแล้วแล้วก็จะปิดแล้วนะครับ ปิดน้ำแล้วแล้วนะครับ ก็จะรออีก 2-3 มื้อครับ ฝนตกแฮง บัดนี้ฝนหยุดตกนะครับ ก็จะมาถมดินนะครับ ถมให้เบิดครับ แค่เช็คซื่อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่สวนนะครับ ขอบคุณครับ ทางพุ้นก็เตรียมของครับ กำลังกลับบ้านครับ บ่าวยุ้ย บ่าวเล่นะครับ บ่าวนคร บ่าวก๋อยครับผม นำกัน อันนี้ใบตา บ่าวละใบ พินิจ พินิจตะกน ครับ บรรยากาศครับ ครับ บรรยากาศ ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ฝนก็ตก ระบบน้ำก็ลองเอาไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ ก็บ่ละเอียดปานใดนะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานไปนำ ขอเวลาเพิ่นถ่ายไปนำนะครับ ขอเวลาหัวหน้าถ่ายไปนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบอยู่ตรงนี้นะครับ กับบาลาใบเพิ่นนี่แหละครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาลาใบใจดีครับผม ครับ พ้อกันใหม่ครับผม